หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้แนะนำทุกคนให้รู้จักเมืองแห่งการศึกษา ที่เต็มไปด้วยเหล่านักเรียนสุดน่ารัก สดใส ความเซ็กซี่ ความสนุกสนาน ความรุนแรง การทำเรื่องผิดศีลธรรม
เมื่อกี้มีใครพูดเรื่องผิดศีลธรรมอันดีอย่างนั้นเหรอคะ
นั่นเฟยนี่เข้ามาตอนไหนเนี่ยแป๊บนะจะออกจากบทบาทตอนนี้ไม่ได้ ในขณะที่ไอช่ากำลังอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากคราวก่อน เฟยที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหน ก็
ทำไมถึงต้องทำเสียงแบบนั้นล่ะคะคุณไอช่า
เอานะเอ้ยเฟยมาพอดีเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเฟยรู้จัก Blue Archive หรือเปล่าคะ
เอ๊ะไม่ได้อ่านว่า Blue Action
Blue Archive พูดชื่อให้ถูกเดี๋ยวนี้เลยนะคะ นี่เนี่ยถูกยิกเลย
โอ้ โอ้แรงอีกสิคะคุณไอช่าอุ้ยตรงนั้นแหละ ใช่เลย
ขอโทษนะจะไม่ทำแล้วจะไม่ทำแล้ว
เดี๋ยวคุณไอช่าหยุดทำไมคะเนี่ยอย่าหยุดสิขอแบบเมื่อกี้
พอแล้วสำหรับผู้ที่ไม่รู้จักเมืองแห่งการศึกษาคิวทอสอย่างเฟยนะคะจะขอแนะนำให้รู้จักแบบรวดเร็วว่าเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยเหล่านักเรียนที่แสนน่ารักโอเคใช่เลยว่านี่คือสุดยอดโลกในฝันที่นักเรียนและคุณครูเนี่ยสามารถมีความรักกันได้
อะไรนะคะเราสามารถที่จะมีความรักและทำเรื่องลามกต่างๆกับเหล่านักเรียนสุดที่รักได้อย่างนั้นเหรอบ้าไปแล้วโลกแห่งนี้มันจะสุดยอด มันจะสุดยอดไปแล้วนะ
ใจเย็นวัยรุ่นไฟแรงถึงเธอจะอยากทำเรื่องลามกต่างๆกับเหล่านักเรียนเนี่ยแต่ระวังเดี๋ยวโดนตำรวจซิลเอาได้นะคะ
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกค่ะอันดับแรกเราต้องเริ่มจากถอดส่วนล่างก่อน
ก็บอกให้หยุดก่อนไงเฮ้ยปกติเขาต้องเริ่มจากส่วนบนก่อนไม่ใช่เหรอ
คุณไอช่าเนี่ยไม่เข้าใจศิลปะของการทำเรื่องลามกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยากรู้ซะหน่อยอ่ะ จบงานนี้ค่อยเล่านะ
เริ่มตอนนี้เลยไหมคะเดี๋ยวเฟยถอดของคุณไอช่าก่อน
โลกของคิวทอสประกอบไปด้วยสุดยอดโรงเรียนต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอาบิดอสโรงเรียนที่ขึ้นชื่อเรื่องการเป็นหนี้โรงเรียนเกเฮนาโรงเรียนของเหล่าผู้ก่อการร้ายโรงเรียนมิเลเนียมโรงเรียนที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีและสาว maid เยอะที่สุดในคิวทอส
อะไรนะคะสาว maid อย่างนั้นเหรอคะเฟยก็ชอบสาว maid ค่ะงั้นคุณไอช่าเองก็อยากลองเป็น maid ไหมคะงั้นเรามาถอดกันเลย
เลิกถอดได้แล้วไปหยุดอย่าเพิ่งโรงเรียนถัดมาคือโรงเรียนทรินิตี้โรงเรียนที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแต่ว่าเน้นความเป็นสามัคคี
สรุปเขาตีกันไหมคะน่ะ
น่าจะมีตีกันบ้างนะ จากที่อ่านประวัติมา
แต่สาวๆน่ารักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราไปกันเลยค่ะเฟยพร้อมแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกลับมาเฮ้ย ถัดมาก็คือโรงเรียนสหพันธ์เฮียคิยาโคที่วันๆเอาแต่หนีเที่ยวและโรงเรียนมัธยมซานไห่จิงแห่งเยาวราช
ถามนิดนึงนะคะอันนี้อยู่เยาวราชจริงหรือเปล่าคะ
ไม่อะเอามาล้อชื่อเฉยๆ
โอเคค่ะ
จะพูดอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ
นี่
ก็คิดว่าถ้าอยู่เยาวราชแบบอยู่เมืองไทยจริงๆเฟยจะได้ไปส่องง่ายๆอ่ะ
คือถ้าเกิดว่าอยู่โลกจริงเฟยเธอน่าจะโดนจับตั้งแต่แบบว่าไปเกาะรั้วโรงเรียนเขาแล้วล่ะ ต่อมานะคะรูปแบบของเกมเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายมากๆเดี๋ยวเฟยตั้งใจฟังนะถ้ามีคำถามก็ยกมือถามได้เลยนะคะ
โอเคค่ะคุณครู
Blue Archive เป็นเกมที่คุณจะรับบทบาทเป็นคุณครูใจดีที่คอยชี้นำนักเรียนไปสู่อนาคตที่สดใส โดยมีรูปแบบที่คุณจะพานักเรียนที่เป็นกองกำลังติดอาวุธควงปืนสะพายกระสุน
เดี๋ยวค่ะคุณไอ
ไปถล่มเหล่าตัวร้ายให้สิ้นซากด้วยการจัดทีมนักเรียน
แป๊บหนึ่งค่ะ
4 คนลงภาคสนาม
คือ
และอีก 2 คนเป็นทีม special คอยสนับสนุนหน้าที่ของคุณก็คือการช่วยเหลือนักเรียนใช้
คุณไอช่าคะ
skill และความสามารถในการคิดคำนวณวางแผนกลยุทธ์เพื่อพิชิตเหล่าผู้ร้ายให้จงได้
ฮัลโหลแป๊บหนึ่ง
รวมถึงคุณสามารถเป็นเจ้าของคาเฟ่ชาเล่อิซากายะที่ใช้นักเรียนมาพักผ่อนหย่อนใจ ที่สำคัญก็คือสามารถจีบนักเรียนได้ในร้านนี้ คะเมื่อกี้เฟยมีคำถามเหรอคะ
ใช่ค่ะคือว่าตามไม่ทันเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของระบบ class chamber ระบบเข้าคลาส
อ้าว
raid boss ประกาศจับคำขอพิเศษ arena ภารกิจเนื้อเรื่องโมโมทอ circle ระบบการอัพตัวละครการอัพ item ตัวละครการจัดทีม shop ร้านน้องหัวเหม่งขี้อาย
เฮ้ยพอก่อนเว้ยตามไม่ทัน
ช่วงแนะนำนักเรียนแบบจริงใจ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญ หลังจากการอัปเดต patch ใหม่ ตามธรรมเนียมแล้วเราก็จะต้องประกาศรายชื่อแนะนำตัวละคร เพื่อให้ทุกคนรู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง และในครั้งนี้ขอมอบหน้าที่นั้นให้กับ Fire Woman ฟางหัว
เอ๊ะ ต้องทำยังไงนะคะแล้วก็นี่เฟยค่ะฟังห่วงนี่ใครอ่ะ
โทษทีช่วงนี้ตะลุย multiverse มากไปหน่อย <laughs> เอาเป็นว่าดูหน้านักเรียนแล้วก็พูดสิ่งที่คิดออกมาเลย
ฮะ ยังไงนะคะ
เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะ ลุยเลยเฟย
โอเคค่ะนมแบนเดอเดอโลลินมแบนสาวน้อยนมปานกลางแบนที่โดนตำรวจซิวจิงจอกนมแบนแอบลามกนมแบน
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีแต่นมแบนล่ะ
อ้าวก็พูดตามที่เห็นนี่คะ
งั้นตัวนี้
ยักษ์ฟ้านมแบนนางเอกนมปานกลางเมดยันนมโต
ตัวนี้ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้
ไอชานมแบน
โอ้ยต่อยกันเปล่า
งั้นอาซึนี
เซลิกาไหมล่ะ
โลลิลามก
เลิกพูดเรื่องนมแล้ว
นมระดับจักรวาล
กลับมาเรื่องนมอีกแล้วนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอแบบเร็วๆได้ไหม
นมเอริโอไซส์ใหญ่นมเอริโอไซส์เล็กนมสตรอเบอรี่ไซส์เล็กนมแห่งเมดคาเฟ่นมนำเข้านมช็อกโกแลตนมแพะนมนมมินมแบนโลลิคู่แฝดโลลินมโตนมแบนรสจืดโลลิยันรส
หยุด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  stop เลิกพูดเรื่องนมได้แล้วได้ไหมเฟยคือขอร้องล่ะ
ขอโทษนะคะคุณไอชาเรื่องแบบนี้นะมันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ใน DNA ไปต่อกันเลย
เฟ ยหยุดก่อน
นมโลลิรัสเซียนมแห่งกุลสตรีโลลินม
โอ้ยหยุดนั่นเมนฉัน
เราจะข้ามไปที่นมที่ควรปกป้องนมแพะยักษ์นมกล่องเล็กที่เข้มงวดที่สุดนี่คุณไอชายังกดไม่ได้หรอคะ
เฮ้ย
เมดยากี้นมแบนนมโตชุดอย่างแซ่บเอานี่ไงคู่แฝดที่คุณไอชายังกดไม่ได้
ให้มันน้อยๆหน่อยนะยะ
ภายใต้เสื้อกันหนาวตัวนั้นต้องไม่มีอะไรปกปิดแน่ๆนมแบนบ้ากล้ามโลลิตู้เย็นคุณแม่หนองโพแห่งแผ่นดินใหญ่
ที่หอบนี่เหนื่อยหรือหื่น
เฮ้ยค่ะ
<laughs> เฮ้ยยังไม่ครบเลยนะยังเหลือเซต special อีกนะคะที่จบไปอ่ะเพิ่งจะเป็น
ช่วยไม่ได้สินะคะคงต้องใช้วิชาลับที่สืบทอดต่อกันมาในตระกูล Hinabe แล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวเฟยอย่าเพิ่งเบียวคือมันทำให้ไอชานึกถึงฟางห่วงแห่งโลกคู่ขนานน่ะ
คาถานินจาวิชาสกัดจุดย้ายร่าง
ฮะเดี๋ยวเฮ้ยหยุดนะ
ในที่สุดฉัน Hinabe HongFei ก็สามารถยึดร่างนี้เพื่อทำการทำคอนเทนต์ต่อ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว เอาล่ะ จะเริ่มจากส่วนไหนดีนะ ไหนขอลองจับหน้าอกของคุณไอช่าก่อนดี หรือว่าจะเริ่มจากข้างล่างก่อน
หยุดนะเฟยนี่เธอคิดจะทำอะไรอะ
เสียใจด้วยนะคะคุณไอช่า ร่างนี้ของเธอน่ะ เสร็จฉันแล้ว ฉันในตอนนี้น่ะจะทำอะไรก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่คิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลเหรอคะ
ยังไงนะคะ
คือเธอจะมาสิงร่างฉันแล้วก็จะมาจับนู่นจับนี่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเธอแบบร่างของเธอจะได้สัมผัสฉันหรอกนะ
นั่นสินะ แบบนี้เท่ากับว่าคุณไอช่าจับคุณไอช่าเอง ถือว่าไม่นับ น่าเสียดายจังเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นกลับร่างตัวเองได้แล้วนะ เนอะ
ถ้าคิดกลับกัน แบบนี้หมายความว่า ฉันก็สามารถที่จะใช้ร่างของคุณไอช่าลวนลามร่างของฉันเองได้แล้วสินะ
หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะ หยุด หยุดนะ นี่นะ
โอเคค่ะ นี่ฮาวไฮไฮ Aisha Channel มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะไอช่าจะมาโชว์กัน
ไฟเริ่มต่อคอนเทนต์ได้แล้ว ช่วงแนะนำนักเรียนแบบจริงใจ
นมหนู
อย่าเอาร่างฉันไปพูดคำลามกนะ
นม ดิน ระเบิด โลลี่นมแบนที่ไม่ได้ตั้งใจซัดหน้าคุณ นมธรรมดา นมแบน 3D printer แฮกเกอร์แมนไซส์มาตรฐาน พยาบาลนมแบน นมแบนเผาโรงเรียน นมแบนเด็กดี เมดโลลี่นมแบน โลลี่นมแบนที่พร้อมจะซัดหน้าคุณ โลลี่นมแบนผมทองมาตรฐาน หนองโพรสสตรอเบอรี่ หนองโพรสสตรอเบอรี่เหมือนกันแต่หวานน้อย โจเกอร์ไซส์มาตรฐาน นมโกโก้ นมชมพู นมแพะโลลี่ และสุดท้าย นมชมพูแต่ผลิตที่รัสเซีย
สบายใจ ได้ใช้ร่างคุณไอช่าพูดคำลามกนี่มันรู้สึกดีจริงๆเลยนะคะ
นี่รู้สึกสูญเสียสิ่งสำคัญที่รักษาไว้มาตลอดเลยล่ะ ดีนะอย่างน้อยก็ไม่พาไอช่าไปทำอะไรแปลกๆไปมากกว่านี้
เราหน้าไม่พลาดแน่ค่ะ
<laughs> แต่เอาจริงๆนะพอแนะนำตัวละครแบบเฟยแล้วเหมือนคอนเทนต์นี้มันกลายเป็นทายชื่อตัวละครจากไซส์หน้าอกเลยอะ
บ้าจริง ทำไมตอนแรกฉันคิดไม่ได้นะ คุณไอช่าคะ ที่บอกว่าชวนมาทำคอนเทนต์ครั้งนี้มีเรื่องสนุกๆให้ทำด้วยเนี่ย มันหมายถึงอะไรเหรอคะ
ครั้งนี้ก็เป็นอีเวนต์ชุดว่ายน้ำอะเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นเหล่านักเรียนสาวที่น่ารักของพวกเราใส่ชุดว่ายน้ำสุดน่ารักแล้วก็เซ็กซี่บนหาดทรายสีขาวกับท้องทะเลสีคราม <laughs>
อะไรนะคะคุณไอช่า แบบนั้นมันไม่ได้เลยนะคะ
อะ
มันไม่ได้เลย ทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะคะว่าจะพามาเที่ยวทะเลอะ
เอาจริงๆไอช่าก็เพิ่งรู้แหละว่าเราจะได้มาทะเลอะ
หุยไม่ได้เลยนะไม่ได้ เฟยน่ะใส่ชุดกี่เพ้าสุดเซ็กซี่มาแทนที่จะเป็นชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ คือแบบเราควรจะได้โชว์ความโบอิ้งโบอิ้งกันสิ
แต่เธอไม่บุยบุยนะ
เอ่อ แทงใจดำก็นั่นแหละค่ะโดยเฉพาะของคุณไอช่านั่นแหละนี่ใส่ชุดอะไรมาคะเนี่ย
ชุดเดทไง ขอโทษนะ ถ้าเอาอีกชุดหนึ่งมาก็น่าจะพอเนียนเป็นชุดประดาน้ำได้อยู่หรอก แต่ว่าจะใช้ชุดนั้นต้องข้ามจักรวาลไปยืมมาจากเยวาคบะตัวฉันอีกคนหนึ่งในโลกคู่ขนานน่ะ
ก็ใช่ไงคะอีเวนต์แบบนี้มันต้องชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะคะเนี่ยพอเราถึงแล้วก็ต้องรีบไปหาชุดว่ายน้ำมาเพื่อเนียนไปขอถ่ายรูปกับนักเรียนของพวกเราแล้วนะคะว่าแต่ไม่ร้อนยังไงคะชุดนั้นน่ะมาซะเต็มยศเลยอะ
ก็ร้อนสิ ร้อนมากด้วย ที่นั่งเงียบๆเนี่ยเพราะว่าพยายามจะประหยัดพลังงานน่ะ เอาจริงอยากถอดจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อุ๊ยงั้นก็อย่ารอช้าค่ะเอาตรงนี้เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวเฟยช่วยถอดนะคะมา
หยุดหยุดนะหยุด ไม่ต้องเลยไฟอย่าหยุดนะ
โอ้โห
อย่านะคะ
วันนี้ใส่สีดำเหรอคะเนี่ย
ไม่ได้นะ
ไม่ถอดก็ได้ค่ะ
นี่ถอดข้างล่างไปแล้วไม่ใช่หรือไงเอาคืนมานะ
งั้นบอกเหตุผลที่พวกเราถึงไปซื้อชุดว่ายน้ำไม่ได้มาก่อนสิคะ
ง่ายๆเลยก็อีเวนต์นี้อะเด็กๆนักเรียนเขาไปขอยืมรถถังมาใช้เดินทางอะสิงบที่จะใช้ในการเที่ยวเล่นช้อปปิ้งของพวกเราก็เลยกลายเป็นค่าน้ำมันรถถังไปหมดเลยไง อะไรนะ ความโรแมนติกและรถถังอะไรนั่นแหละเห็นนักเรียนคนหนึ่งเขาพูดไว้แล้วทางโรงเรียนเนี่ยก็ดันอนุมัติเอารถถังออกมาให้เฉยเลยเอาเหอะเพราะงั้นเอากระโปรงที่คืนมาได้แล้ว
หมายความว่าพวกเรานอกจากจะแต่งตัวผิดอีเวนต์แล้วเนี่ยยังไม่มีงบไปซื้อชุดว่ายน้ำด้วยอย่างนั้นเหรอคะโอ้โหไม่นะ
เอากระโปรงไอช่าคืนมา
คุณไอช่าคะเร็วสิคะมาถึงแล้วนะหาดสวรรค์ของพวกเราเนี่ยโอ้ นี่มัน <laughs> สุดยอดไปเลยนะคะเนี่ยมีแต่อะไรให้ชวนดูเต็มไปหมดเลย
โอ้ยนี่ช้าๆหน่อย มันร้อนอ่ะโอ้ยเมาแดดชะมัด
นี่อย่างน้อยก็ถอดเสื้อคลุมออกก่อนเถอะค่ะมันร้อนขนาดนี้จะเป็น heat stroke เอานะเดี๋ยวเฟยทาครีมกันแดดให้นะคะ
โอ้ยนั่นสินะคะไม่ไหวอ่ะ ลุงนี้ไม่น่าใส่ชุดนี้มาเลยเฟยยังดีอ่ะที่ชุดกี่เพ้ามันไม่หนามากของไอช่าเนี่ยดิหนาสุดๆร้อน ร้อนชะมัด
เอ้านอนลงเลยค่ะมานี่เดี๋ยวเฟยถอดให้
หยุด ถกเสื้อมาทาเฉพาะที่สำคัญก็พอนะ อย่าไปจับที่แปลกๆนะคะ
<laughs> ไม่จับที่แปลกๆหรอกนะเห็นเฟยเป็นคนยังไงกันคะเนี่ย
ก็คือประโยคนี้พูดโดยคนที่เพิ่งจับไอช่าถอดกระโปรงบนรถไปเนี่ยนะคะ สบายจัง จริงๆแล้วเฟยเนี่ยเก่งเรื่องพวกนี้นะเนี่ย
หมายถึงเรื่องอย่างว่าเหรอคะ
หมายถึงเรื่องทาครีมกันแดดนะคะ สบายจัง
ถ้าคุณไอช่าถอดมากกว่านี้น่าจะสบายมากกว่านี้นะคะ
ไม่ต้องมาเนียนเลยนะ
คุณไอช่าดูนั่นสินักเรียนของพวกเรามากันโน่นแล้วค่ะโอ้โหแต่ละคน สุดๆไปเลยดูสิคะ
เฟยบอกว่าอย่าจับอะไรแปลกๆไงคะ
คุณไอช่าดูนั่นสิคะนั่นมันน้องฮิฟูมิในชุดว่ายน้ำนะคะดูชุดว่ายน้ำสุดน่ารักนั่นสิคะคุณไอช่าขาวขาวไปหมดเลยทั้งหุ่นเล็กๆของน้องที่ดูโลลิกระชากใจชุดว่ายน้ำกลีบระบายที่ซ่อนหน้าอกเล็กๆนั้นเอาไว้น่ารักที่สุดเลยค่ะ
อย่าจับตรงนั้น ไฟ
แล้วดูนั่นสิคะน้องซูรุกิถึงแม้ว่าสีหน้าจะดูน่ากลัวแต่จิตใจเป็นสาวน้อยแน่ๆแล้วก็ดูหนองพอคู่นั้นสิคะบิกินี่สีดำที่รัดไขว้กันของด้านอกนั้นสุดยอดไปเลยค่ะแถมด้านล่างเป็นกางเกงว่ายน้ำทรงบิกินี่ที่มีสายรัดแบบสี่เส้นทำให้เน้นช่วงขาดูเด่นมากๆนี่ยังไม่รวมเหงื่อที่ไหลไปตามร่างกายสุดเซ็กซี่นั่นเอง
ไฟพอก่อน ปล่อยก่อนค่ะปล่อย อย่าบีบ อย่าบีบ ปล่อยไอช่า ปล่อยไอช่า
บ้านะนี่มันพลังทำลายล้างอะไรกัน น้องมาชิโร่ชุดว่ายน้ำสีดำที่ดีไซน์ออกมาให้คล้ายชุดสีขาวบริสุทธิ์ของน้องฮิฟูมิแต่นี่ระบายชุดสีดำทำให้ความรู้สึกลึกลับน่าค้นหาอะไรกัน
แรงไปแล้วนะคะ พอก่อน พอก่อน ไป
อยู่ตรงโมเอะพอยที่ต้นขานั่นสิคะนั่นมันเกินคำบรรยายจริงๆที่สำคัญตรงหน้าท้องนั่นหน้าท้องที่เรียบเนียนและกระชับสัดส่วนนั่นมัน
ไอชา ไอชา
แต่เดี๋ยวก่อนโอ้นั่นมันพลังทำลายล้างขั้นสุดยอดโมเอะ
ไป
factor ในตำนานดูที่รักแร้นั่นสิคะจุด
ไป
charming point ของหญิงสาววัยขมผอดนั่น พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดนางฟ้านี่คือนางฟ้าชัดๆนะคะ charming point สุดน่ารักราวกับเทพธิดานั่นหน้าท้องที่ถูกแขนบังเอาไว้เพื่อล่อให้คนบาปได้พยายามค้นหาชุดว่ายน้ำกลีบระบายสุดน่ารักรักแร้ที่ถูกปิดซ่อนไว้ที่สำคัญซอกคอนั้นพลังทำลายล้างขนาดนี้ขอบคุณค่ะท่านเทพธิดาอาสสะขอบคุณที่เรามาโปรดเหล่ามนุษย์ผู้แปดเปื้อนมลทินเหล่านี้
ไปพอแล้ว ไป ไป ไปพอก่อน ไปไอ้ชา ไม่ไหวแล้วไป ไป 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 ไป
เป็นอะไรเหรอคะคุณไอชา
นี่แน่
โอ้
มันเจ็บนะยะนี่เล่นบีบหัวไหล่จะหักอยู่แล้วเนี่ยคราวหลังหัดฟังกันบ้าง
ไม่ไหวแล้วค่ะคุณไอช่าไปกันค่ะถอดกันออกมาให้หมดเลยพวกเราต้องได้เล่นทะเลกับสาวๆเหล่านี้เท่านั้นค่ะเฟยไม่รอแล้วขอถอดเลยนะคะ
เดี๋ยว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 นี่หยุดนะพวกเราจะมาทำเรื่องอนาจารแบบนั้นในที่สาธารณะไม่ได้ อย่ามาถอดของไอช่าด้วยสิคะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณไอช่าเคยได้ยินไหมคะชุดชั้นในน่ะมันก็เหมือนชุดว่ายน้ำอย่างของคุณไอช่าก็ใส่สีดำต้องเซ็กซี่มากๆแน่เลยค่ะ
มันจะใช่แบบนั้นได้ยังไงกันเล่ามือก็หยุดถอดด้วยนะคะหมายถึงของเฟยแล้วก็ไม่ต้องมาถอดของไอช่าด้วย
ไปกันค่ะคุณไอช่า Let's go
เพิ่งจะเคยโดนตำรวจซิลนั่นแหละ
ขอโทษนะคะคุณไอช่าเฟยแบบ เผลอลืมตัวไปหน่อย
เอาน่ะไม่เป็นไรหรอก แต่ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ห้องขังแบบปกตินะ ว่าแต่ในนี้จะร้อนเกินไปแล้วนะ
โอ้ยนั่นสินะคะเนี่ย
ข
อต้อนรับเข้าสู่ห้องดัดนิสัยโนฮอนนี่
โนฮอนนี่อย่างนั้นเหรอคะ
สำหรับห้องดัดนิสัยโนฮอนนี่นั้น มีกฎสำหรับการดัดนิสัยนั่นก็คือ ทุกท่านจะไม่สามารถออกไปจากห้องซาวน่าแห่งนี้ได้ จนกว่าจะสามารถกดกาชาในตู้อีเวนต์ล่าสุด จนได้ตัวละคร3ดาว จึงจะสามารถออกไปได้ และทุกครั้งที่กดกาชาแล้วไม่ได้ตัวละคร3ดาวหน้าตู้ อุณหภูมิในห้องก็จะสูงขึ้นค่ะ กดบ้าอะไรเนี่ย
เอาเถอะค่ะ อย่างน้อยก็ยังโชคดีที่เขาให้เสื้อผ้าพวกเรากลับมานะคะ
แต่ว่าให้เสื้อหนาๆในห้องซาวน่าเนี่ยนะ ตายกันพอดี
งั้นถอด
เอาพอก่อน วันนี้จะเล่นมุกนี้เยอะเกินไปแล้วนะเฟย
ว่าแต่คุณไอช่ามีเพชรในเกมเท่าไหร่ล่ะคะ
จากเท่าที่เห็น น่าจะมีโอกาสกดได้สัก50 โลนะคะ ประมาณ5 ครั้งอะค่ะ
บ้านะแล้วทุกครั้งที่เรากดไม่ออก อุณหภูมิในห้องก็จะสูงขึ้น โอ้โห เราสองคนอยู่ในห้องซาวน่าด้วยกันและอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆใบหน้าที่แดงเผาของพวกเรา จากนั้นพวกเราก็
เวลาแบบนี้ที่จะมาคิดเรื่องแบบนี้ได้อีกเหรอ
ก็แม้มันช่วยไม่ได้นี่ค่ะ
ตรวจพบคลื่นรังสีฮอนนี่ทำการเพิ่มอุณหภูมิห้องจาก 65 องศาเป็น 70 องศา เฮ้ยเพิ่มทีละ 5 องศาเลยเหรอ
คุณไอช่า ไฟร้อน ไม่ไหวแล้ว
หยุดนะไฟเธอต้องหยุดปล่อยคลื่นรังสีความฮอนนี่ก่อน เร็วเข้ามากดกระชากันเถอะนะ นี่แน่ มันไม่ออกอะไฟ
เห็นแล้วค่ะคุณไอช่า แบบนี้หมายความว่า
ทำการเพิ่มอุณหภูมิจาก 70 องศาเป็น 75 องศา นั่นไง
ไม่ไหวแล้วคุณไอช่า ถ้าเราไม่ถอดชุดตอนนี้ไฟจะ ไม่ไหวแล้ว
อดทนไว้ก่อนเฟยอย่ายอมแพ้ เฟย ลองใช้ดวงของเฟยดูลองกดเลย
ได้ค่ะ โอเรโนทานจิตวิญญาณของฉันได้สิงสถิตอยู่ในโพรงกาชาแห่งนี้แล้วไปเลยโกโห ทำไงดีกับคุณไอช่าจิตวิญญาณของเฟยแตกสลายไปหมดแล้วฮะ
มาถามไปฉันแล้วฉันจะไปถามใครกันแล้วคะ ทำการเพิ่มอุณหภูมิจาก 75 องศาเป็น 80 องศา ร้อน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  ร้อนร้อน ไฟเราเหลือโอกาสอีก3 ครั้ง3 ครั้ง ไฟเชื่อใจใช่ไหม
คือก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ค่ะคือวันนี้สีเสื้อมงคลเป็นสีชมพูในเรื่องโชคลาภ คุณไอชา ใส่ชุดชั้นในสีดำ
อย่าพูดเรื่องจะไหนได้ไหม
แต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็เป็นเพื่อนกันมานานเฟยนะ
โอ้ย
เชื่อใจฝีมือคุณไอชาอยู่แล้วล่ะค่ะ
โอเค
ฉันกับเธอขาดกันยาก
เฮ้ยแค่นี้ถึงกับจะตัดเพื่อนกันเลยหรือไงยะทำการเพิ่มอุณหภูมิจาก 80 องศาเป็น 90 องศา เฮ้ยขี้โกงนี่หว่าอยู่ๆเพิ่มทีเดียว10 องศาได้ไงอะ
ร้อนขนาดนี้ ไม่มีเซ็กซองเซ็กซี่แล้วเนี่ยจะเป็น heat stroke ตายอยู่แล้วนะ
โอ๊ยร้อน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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วค่ะขอน้ำกินหน่อยเถอะนะคะ
มีเหงื่อของเฟยคุณไอชาจะเลียก็ได้นะ
โอ๊ยไม่เอาย่ะ
งั้นเฟยขอเลียของคุณไอชา
นั่นก็ไม่ได้ตรวจพบคลื่นรังสีฮอนนี่ทำการเพิ่มอุณหภูมิห้องจาก 90 องศาเป็น 100 องศา เวลาอย่างนี้ถ้ายังจะคิดเรื่องแบบนั้นอยู่อีกล่ะย่ะ
ไม่ใช่ความผิดเฟยนะที่พูดไปตะกี้คือหิวน้ำจริงๆต่างหากแค่คำพูดมาดูกำกวมนิดหน่อยเองอะไอห้องบ้านนี่ต่างหากที่ดูจะมีปัญหาน่ะ
ยังไงก็เถอะย่ะการดื่มเหงื่อเนี่ยจะต้องเลียเท่าไหร่กันยะถึงจะสามารถทดแทนการขาดน้ำได้เนี่ยฮะ
ไอจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่าก็เธอตอนนี้น่ะเหงื่อท่วมจะไหลออกมาเป็นถังแล้วต่างหากล่ะ
พูดแบบนั้นกับไอดอลได้ยังไงกันไฟเธอนั่นแหละเป็นเตาแก๊สไม่ใช่เหรอก็ต้องทนความร้อนได้ดิ
เป็นเตาแก๊สแต่ในร่างที่เป็นมนุษย์แบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทนรังสีความร้อนได้สักหน่อยนะที่สำคัญฉันเองก็ไม่ได้
เนื่องจากผู้ถูกลงโทษไม่ยอมปฏิบัติตามกฎข้อบัญญัติที่ 205 เรื่องการดึงเวลาไม่ยอมกดกาชาทำการเพิ่มอุณหภูมิห้องจาก 100 องศาเป็น 105 องศา แต่แกบอกกฎตอนแรกแค่2ข้อเองนะยะ
คำถามคือไอ้ห้องบ้าเนี่ยมันมีกฎเกิน200ข้อเลยเหรอ
ไฟพวกเราอยู่มัวเถียงกันขืนไปงี้ต้องไม่รอดแน่ๆต้องทุ่มเทพลังกับดวงใน2ครั้งสุดท้ายนี้แล้วล่ะค่ะ
เห็นด้วยยิ่งเราเถียงกันแบบนี้ยิ่งทำให้เสียน้ำเยอะคือแบบว่าเฟยอยากจะเสียน้ำไปกับเรื่อง
หยุดพูดให้มันดูสองแง่สองงามแล้วกดได้แล้วแย่
ได้ค่ะ นี่แน่ God is dead
พวกเราต่างหากล่ะที่จะเดททำการเพิ่มอุณหภูมิห้องจาก 105 องศาเป็น 120 องศา
ไอห้องบ้านนี่มันโกงแน่ๆนี่ไม่ใช่ห้องดัดนิสัยแล้วนี่มันเตานึ่งมนุษย์ชัดๆ
แม่จ๋า หนูอย กลับบ้านปล่อยหนูไปที ร้อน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  มาได้แค่นี้สินะเฟย
ตอนนี้เธอ อยากจะถอดเสื้อผ้าพวกนั้นออกหรือยังล่ะ
นั่นสินะ <laughs> ถ้าเป็นตอนนี้ อยากให้เฟยถอดให้จังเลยนะ แรงจะขยับตัวไม่มีแล้วอะ
ก็อยากจะ ลุกไปช่วยอยู่หรอกนะ แต่ไม่ไหวแล้วเหมือนกันแหละ
ไม่ไหวแล้วอะเฟย จะ ขอโทษนะ
อดทนไว้ พวกเราต้องรอดสิ จับมือฉันไว้ แล้วเอื้อมไปกดพร้อมๆกัน
มา เฟย ดีใจนะ ที่พวกเราได้เป็นเพื่อนกัน
เช่นกันนะ
มา
ตื่นแล้วเหรอเจ้าพวกเอจิทั้งหลาย
เฉวเหรอ
ใช่เชลเองรู้ไหมว่าพวกเธอน่ะทำความเดือดร้อนมากขนาดไหนนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณฉุนเฉียว
โอ้โหอย่าให้เล่าอยู่ๆก็มีคุณครูสองคนที่อยู่ๆก็แก้ผ้าออกมากลางชายหาดในชุดชั้นในสุดเซ็กซี่แล้วก็พยายามจะวิ่งไปไล่ก่อนนักเรียนในชุดว่ายน้ำวิ่งไปวิ่งมาจนเป็น heat stroke นอกกันทั้งคู่อยู่กลางชายหาดเดือดร้อนไปถึงนักเรียนต้องลากพวกเธอสองคนมาหลบมุมเนี่ยฮะ
ฟังดูเป็นเรื่องแต่งเลยนะ
นั่นสิคะจะไปมีใครทำอะไรแบบนั้นกันน่ะ
พวกเธอไง
แล้วเมื่อกี้ที่ไอช่ากับเฟยไปอยู่ในห้องอบซาวน่าร้อนนรกที่แบบจะออกไปไม่ได้จนกว่าจะกดกระชาได้นี่มัน ความฝันเหรอ
เป็นฝันที่ประหลาดมากๆเลยล่ะนะ
เหมือนเฟยก็จะฝันคล้ายๆกันนะคะติดที่ตอนจบเฟยได้ทำเรื่องสนุกๆกับคุณไอชา
หยุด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 ไม่ต้องเล่าต่อนะเดี๋ยวช่องบิน
นี่ยังจะกล้าพูดแบบนั้นอยู่อีกเหรอ อย่างน้อยตอนนี้ก็แต่งตัวกันให้เรียบร้อยหน่อยเด้
<laughs> อย่างน้อยก็มีเรื่องสนุกๆนะทริปเนี้ยมาค่ะคุณไอชาไปว่ายน้ำกัน
อย่างน้อย ก็ขอใส่ชุดว่ายน้ำหน่อยเถอะค่ะ นี่ฮาวไฮไฮเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมวันนี้
สวัสดีค่ะ พวกเราทั้งสองคนทั้งไอช่าแล้วก็เฟย ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
แต่ก่อนที่จะจากกันเพื่อนๆดูจบแล้วอย่าลืมช่วยกันดาวน์โหลด Blue Archive ได้แล้ววันนี้
ทั้งทาง iOS และ Play Store
แล้วมาสนุกกันกับอีเวนต์สุดน่ารัก อย่างความปรารถนาในฤดูร้อน
พร้อมทั้งพบกับตู้กาชาประจำอีเวนต์อย่างน้องอสุสะและมาชิโร่ในชุดว่ายน้ำสุดน่ารักอย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะ Blue Archive พวกเรารอคุณอยู่นะคะ
Blue Archive พวกเรารอคุณอยู่นะคะเซนเซ
เซนเซ
คุณไอช่าคะ คือไหนๆก็อีเวนต์ชุดว่ายน้ำแล้วอะเรามาลองใส่ชุดว่ายน้ำคู่กันเถอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตามสคริปต์ไม่มีแบบนี้นี่คะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร มานะคะ เดี๋ยวเฟยจะช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะทำอย่างอ่อนโยนเองนะคะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหม
<laughs>